สบายดีพี่น้องยามอากาศตอนแลงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ สิมาถ่ายแม่หมอน มาฟังแม่หมอนร้องเพลง
สบายดีพี่น้องยามมื้อแลงเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกคนเด้อ ยามมื้อแลงอากาศ ครึ้ม <laughs> ครึ้มเนาะกำลังสิค่ำพี่น้อง มื้อนี้ก็ <coughs> แม่มอนกะบ่มีหยัง สิส่งเสียงเพลงให้พี่ให้น้องฟังยามมื้อแลงเนาะอืม คือว่าแหละเสียงเพลงบรรยากาศยามแลงกะ ฟังเด้อพี่น้องเด้อไปมอนกับบ่มีหยัง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มีแต่เสียงเพลงนี่แหละให้พี่ให้น้องฟังให้ลูกให้หลานฟังเนาะที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้แม่มอนคนนี้ ให้น้องคิงทุกสิ่งทุกอย่างอืม แม่มอนกับบ่มีหยัง มีแต่เสียงเพลงแล้วก็เสียงให้กำลังใจ ขอบคุณ ทุก คนที่มาอยู่ข้างๆแม่มอนเนาะ <laughs> บ่มีหยังแม่มอนสิร้องเพลง
อ่าคิงก็ให้อ่ะกำลังใจคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ฟังเด้อเออ
อวยพร <laughs>
ทุกสิ่งทุกอย่างให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรงเนาะ แม่มอนก็บ่มีหยัง ขอฝากจักสองเสียงเพลงให้พี่ให้น้องฟัง ก็สิเป็น สิเอาเพลงหยังเอา รอพี่ที่บขสเนาะพี่น้องเนาะ ของกินปลาร้าคูณลาบ <laughs> สะเงอสะแงเฝ้าแต่แลรอคอยอ้ายมา ตื่นแต่ตีห้ายืนโลทาที่บขส หน้าอาบรอยยิ้ม กลุ่มกิ่มจิตใจจดจ่อ วันนี้ละหนอเป็นวันใดพ่อหน้าพี่ ด่วนอีสานมาจอดเทียบชานชลา นั่งเที่ยวไหน กันมา ไม่เห็นหน้ามาสักที ก่อนให้จอมอนัดวันพ่อคือมือนี้ เหตุตายได้ดีหรืออายมีใจเปลี่ยนแปลไป ผมมาลินก่อนเคยดมกินมาลี อ้อวอเดี๋ยวนี้ไปชื่นสีวีดอมดมดอกไหน ส่งกลิ่นคอยท่าตั้งแต่ตีห้าจนตาเว้นบายเหลือมาลีดอกไม้ เอากี่พบอายนัดไม่ให้มา ท้อแท้ใจหมดอะไรที่จะร เชื่อแล้วละเนาะพอแล้วพอเสื่อมศรัทธา เลิกแล้วเลิกคิดไม่ผิดคนผิดสัญญา น้ำเอ่ยน้ำตา หมดเวลาจะไหลร่วงริน
<laughs>
มวนบ่ มวนบ่ ไม่ของแม่มอนเด้อนี่
คือดอกไม้เด้อบาดนี้
<laughs> ไม่แม่มอนเด้อนี่เด้อ เฮาบ่มีไม้เฮาก็เอาอันนี้เนาะพี่น้องธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เพิ่นว่า เสียงสดบ่มีเสียงดนตรี ร้องสดสด แล้วก็คนสดสด มอนตาแก้วมณีเด้อพี่น้องเด้อเป็นคนร้องนี่ อย่าพลาด <laughs> อย่าพลาดคลิปหน้า <laughs> ฟังไปนำกันม่วนไปนำกันเด้อแนวใดก็ได้ลูกๆหลานๆเพื่อนๆน้องๆเนาะ บ่มีหยังฝากเสียงเพลงให้ฟังยามแลงทุกสิ่งทุกอย่าง ฟังไปม่วนไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาต่อไปก็ สาวคาเฟ่ <laughs> ของจินตลาเหมือนเดิม สาวคาเฟ่มันบ่เท่ดอกเด้อ ค่ำคืนร้องเพลงเลี้ยงไก่จะมีใส่ได้มาขอเป็นคู่ อาเซียอาเฮียมาเที่ยวป่าหวานน่าดู บอกว่ารักสมตูสุดท้ายก็รู้ว่าเขามีแฟน สาวคาเฟ่มือถือไม้ไฟสองหน้าแต่เบื้องหลังมีน้ำตาส่วนข้างหน้าต้องยิ้มเป็น ขาดคนเห็นใจใครจะมองดูแฟนเพื่อเป็นสิ่งทดแทนเมียทั้งบ้านระบายอารมณ์ สมใจแล้วก็ไปตีจากเหมือนนครบ้านสากน้ำตาไหลผากไม่ธรรมดา ผู้หญิงกลางคืนใช่จะชั่วทุกคนที่จะ อยากได้เห็นเป็นตุ๊กตาบางคนก็มาหาด้วยความจำเป็น สาวคาเฟ่และทมตมตอมดวงใจ อ่อนนาเสีย ทั้งหลายโปรดเห็นใจเนื้อเย็น ร่ำรวยวันใดจะไม่กลับมาให้เห็น นี่คือความจำเป็นเห็นใจผู้หญิงกลางคืน
<laughs> เบิดแล้วพี่น้อง
จบจบบ่ม่วนบ่พี่น้องม่วนบ่ อ้าวยามแลงกะส่ำนี้เนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยัง ขอฝากเสียงเพลงสองเสียงเพลงให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานให้น้องๆให้เพื่อนๆเนาะ หมดทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าแม่มอนก็บ่มีหยังมีแต่คำอวยพร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สิมาถึงเนาะ ขอให้พี่ให้น้อง ให้หมู่ให้เพื่อน ให้อยู่ดีมีแฮงน้องๆหมดทุกคนเนาะแล้วก็ลูกๆหมดทุกคน แล้วก็เพื่อนๆทั้งนอกทั้งไทย ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกสิ่งทุกอย่างทำสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองขออย่ามาพานม่านอย่ามาเบียด ขอให้อยู่ดีมีแฮงไปมาทางใดก็ตลอดปลอดภัยเด้อโชคลาภเขาเฮือนเขาซาน พุทโธสนามานธัมโมสนามานสังโฆสนามานเด้อพี่น้อง บาย
บาย